ซ้อมวิ่งแต่เนิ่นๆ เดี๋ยวชาติพยัคฆ์ชนะรามาดานจะวิ่งไม่ถึงค่าย มั่นใจไฟต์นี้มีข่าวดี เพจมวยไทยเกียรติเพชรโพสต์รูปทิติวัฒน์โปรโมเตอร์เกียรติเพชรกำลังวิ่งออกกำลังกายบนลู่วิ่งไฟฟ้า พร้อมระบุข้อความว่าขออนุญาตซ้อมวิ่งก่อนนะครับเผื่อชาติพยัคฆ์ได้สัญญา ONE ใหญ่ โดยโปรโมเตอร์หนุ่มเจ้าของนามเดียเกียรติเพชรเคยกล่าวไว้ว่าถ้าชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนักชกในสังกัดได้สัญญา ONE ใหญ่จะวิ่งแก้บน ด้วยการวิ่งจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทรากับค่ายมวยเกียรติเพชรเป็นการชกของสองนักสู้ฟอร์มร้อนแรง ระหว่างชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลมวยอาวุธครบเครื่องวัย 26 ปี จากสตูลพบกับรามาดานออนดัส ดาวโรจน์ทะลุจอ 7 HD วัย 18 ปีจากเลบานอน ในกติกามวยไทยรุ่นสตรอเวทพิกัด 125 ปอนด์ทั้งคู่ต่างมีสถิติไม่แพ้ใครใน ONE ลุมพินี และกำลังลุ้นสัญญา ONE ใหญ่เหมือนกัน โดยเฉพาะชาติพยัคฆ์แต่ก็ยังไม่ได้สัญญา เจ้าตัวก็ไม่ท้อประกาศขอลุ้นสัญญาต่อในไฟต์นี้ ซึ่งเจ้าตัวเจอศึกหนักอีกครั้ง ถ้านักชกใจสู้เลือดมุสลิมเอาชนะดาวรุ่งจากเลบานอน ได้อย่างสวยงามตามท้องเรื่องแล้วก็ เชื่อว่าจะทำให้ลูกพี่เดียเกียรติเพชรได้วิ่งกลับค่ายสมใจอย่างแน่นอน